เด็กอะพอไปแข่งกันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะมันกลับมาอายกันแล้วมันจะพัฒนา แล้วเดี๋ยวให้ปล่อยไปรอบสอง
จะให้มันเข้าแคมป์พวก
เออเดี๋ยวรู้เอง
โตเดี๋ยวให้มันเข้าแคมป์พวกแบรนด์อะไรนะ
มันจะรู้มันจะรู้มันจะรู้มันเอง
ของในเมืองไทยเนี่ยแบรนด์เบอร์มันก็ส่งเสริมดีนะขายสัก2 คืนอะไรนะ ก็เลี้ยวขวาก็โรงแรมแกนอะไรนี่ละ
ไม่ค่อยรู้โรงแรม
โรงแรมแกนเลี้ยวขวาก็เจอโรงแรมแกนละ
ยั่วเดี๋ยวคราวหน้าสิริพรจะได้มามั่งเอ๋
ไม่รู้ทาง
รู้ว่าพงข้างในเฉย
นี่นามสกุลแกเหรอ
อาจารย์ระดาเขาสอนน้องสาวเรานะ เราก็คุยกันว่าเนี่ยจะเพื่ออาจารย์ระดาบอกเฮ้ยเขาสอนกูนะบอกเอาละ
เออสอนน้องเธอไปนะเธอต้องซื้อของชิ้นใหญ่มา
เรายางมาแล้วมันยังไม่ให้เอาโน้ตฮาวให้เราเลยใช่ไหมมันให้โน้ตฮาวแค่มอเตอร์ไซค์เราเนี่ยขนาดยางมอเตอร์ไซค์บอกว่าเอง เยอะนะปริมาณมันเยอะ
บอกเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีความ
เข้ามาเดี๋ยวค่อยๆนึกก่อนนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ได้
รุ่นเพื่อนไม่ครบนะ
อาจารย์จำยศไม่ได้อาจารย์บอกอาจารย์ใช้บ่อย
รุ่นเพื่อนไม่ครบ
นะ พอดีให้ลูกไป ทำประสาทตั้งแต่เช้านะ นึกว่าจะกลับโอ้แม่ฝนตกหนักเลย รังสิต
นี่ลูกสาวเขาจบ กายภาพบำบัด
กายภาพ
นี่คนนี้ก็หาอยู่เลย
ที่ไหน
ที่จุฬา
จะไปเนี่ยผมก็รักษาเขาลูกสาวก็รักษา ผมก็ไปเจอ
ดีนะดีใจด้วยนะ
ลองไปดูอาจารย์ไงลองหน่อยหนึ่งเผื่อนั่นอาจารย์ต้องลองหน่อยหนึ่งไม่
เดี๋ยวก่อนเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเริ่มจะนึกออกแล้ว
โอ้เมื่อก่อนผมยิ่งผมเรียบร้อย
เห็นท่าเห็นทางพูดอย่างนี้เนาะ
ค่อยๆจำอาจารย์จำชัยยศได้ไหม
แต่ก่อนเขาตัวเล็กนิดเดียว
ที่เล็กๆที่อาจารย์ชอบใช้เขาไปนู่นไปนี่เขาบอก
เขาใช้ทุกวันจริงป่ะ
จริง ไม่จำไม่ได้
ใช้ผิดคนหรือเปล่า
ไม่หรอกพอดีก็ไอ้ผมอาจารย์ธงชัยสอนไงอาจารย์ธงชัยสอนก็รู้จักอาจารย์ธงชัยก็มากกว่าไงอาจารย์เป็นแฟนทีนึงก็เลย
ยังไม่ได้สอนอยู่แต่ธุรการเป็นส่วนใหญ่
แต่ก็เดินคู่กันตลอดไงใช่ไหมฮะเขาทราบ
เก็บเงินไงเก็บเงินเก็บเงิน
บินข้าวเรียน มีหน้าที่รวมกัน
เดี๋ยววันนี้อันนี้รุ่นที่มา
รุ่นสิริ
ใช่ใช่คือรุ่นนึงอะที่เนี่ยวันนี้พรุ่งนี้จะเดินทางไปนู่น
รุ่นน้องเธอวันพรุ่งนี้ก็จะไป
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
เอารูปสาวๆของพวกเราให้อาจารย์ดูเผื่ออาจารย์จำได้
อืม
ตอนจบแล้วถ่ายแล้วอาจารย์จะคุ้นๆว่า
เราไม่ได้บอกว่าเราติดชุดนี้
อ๋อ
ติดชุดนี้แล้ววันจันทร์ติดอีกชุดหนึ่งอีกไงก็เลยไป
เขาโทรมาบอกว่าวันที่16ครูออกเงินเดือน
อาจารย์สอนช่วงนั้นแบบสอนพวกรุ่นน้องผมแต่เขาบอกน้องผมเขาหลังอีก4 ปีเขาก็เขาเรียนกับอาจารย์นะ น้องรักอะน้องรัก จำไม่ได้หรอกว่ากินคุณสิริเยอะนะหลายรุ่นหลายรุ่น
นอกจากแบบเซลล์เกย์เนี่ย
แต่พรุ่งนี้ ลูกศิษย์ที่โยนออฟอาร์จะมาพรุ่งนี้
อาจารย์ไปสอนต่อที่นั่นเหรอ
ใช่ใช่
โยนออาอยู่ก็อยู่กี่ปีฮะ โยนอาที่อยู่กี่ปี
ลอง
มองหน้าตาดูว่าแต่ละคนมีคนไหนอยู่ในภาพนี้
สิริเหรออยู่ก็เปิดจนเลิกเลยกี่ปี
ประมาณกี่ปีประมาณกี่ปีผมก็ยังจำกันไม่ได้เลยว่าจะอยู่กี่ปี10ได้10นะ
ปี17อ่ะจนปีถึงปี25
8 ปี
มีอยู่ใบเดียวเองค่ะ
นี่ครูสุพงษ์ว่ะ
ใช่
ครูประจำชั้นครับ
อาจารย์ตอนนั้นสอนก็สอนประถมไม่ใช่เหรอ
สอนประถม
ผมบอกเนี่ยจะหาอาจารย์รัตดาที่ราชบุรีไงอาจารย์รัตดาเลย เนี่ยเขายังเคยสอน เราเลยสอนเรา ไม่ยอมสอนผม เลยกรรมการเนี่ยมวยทำไม
หน้ากับหน้าแต่คนนึกชื่อไม่ออก
แล้วกลับได้ถึงจะนึกได้เอา
เขาบอกพอดีพ่อขับแท็กซี่ไงก็เลยพ่อรวยมาส่งทุกวัน นั่งแท็กซี่ทุกวัน
เขากลัวแม่งหนีทนายส่งทุกวันยังหนีได้อะ
ได้ดีครับดีที่
ไปดูนะไปสัมผัส
ไปดู
ไปดู
ไป
ได้ตั้งแต่เกิดเลย
อ๋อ พ่อไปทำสารคดีอ่ะเนี่ยถ่าย
ว่าแต่เกิดเป็น พ่อมาทำ
อาจารย์ไปเอาดินมาจากไหนล่ะฮะอาจารย์
ราชบุรีเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าเดินนี้ต้องร้อนนะ
ครับ
ถ้าไม่ร้อนจะไม่ได้
อ๋อ
ผมเคยเห็นฝั่งตรงข้ามมันจะมีอีกโรงหนึ่งเขาเคยเผาทีโหแดงทั้งโรงเลย เป็นอะไรครับตรงนั้นฝั่งซ้าย เขาเผาทีผมว่าโหมันแดงจังขนาดนั้นไม่ได้ควันอะแบบเหมือนเตาแดงๆตอนขับรถผ่าน เย็น
อ๋อ นี่กำลังทำอยู่พอดี
เข้าไปในนั้นทีกี่ลูกเนี่ย
ก็หลายร้อยลูกนะมันเล็กๆใหญ่ๆเท่ากันเอ้ยเล็กๆใหญ่ๆไม่เท่ากัน
เผากี่ชั่วโมง
2 วันกับคืนนึง
ต้องเอาดินมาบ่มก่อนเหรอฮะอาจารย์
อ๋อใช่ค่ะต้องมาหมัก
อ๋อหมักแล้วต้องใช้
หมักอาทิตย์หนึ่ง
ใช้สารตัวอื่นช่วยด้วยไหมฮะ
มีทราย
หรือดินล้วนๆอ๋อแล้วไม่ต้องใช้เคมีช่วยเลยเหรอ
ทรายกับดิน ไม่ต้องเลย โอ้ถ้า
ครับ
ไม่ใส่ทรายแล้วมันจะไม่อยู่ทรง
อ๋อแล้วมันไม่รั่วเหรอฮะอาจารย์ใช้ทราย
อ๋อไม่รั่วเดี๋ยวเขาต้องตีอีกนะ
อ๋อ
ต้องมีคนแผนกตี
คิดว่า
กระถาง เนี่ยกระถางปลูกบัวเนี่ยที่ว่า
ทำแรงมากก็เบี้ยว
ไม้ใหญ่
นะ
อันนี้ท่อนแรก
คิดว่าต้องมีส่วนผสมอย่างอื่นด้วย
ไม่มีทราย
ครับ
แล้วก็ทำลายมันก็มาก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมีคนทำลายแล้วมีคนแต่งทรงอันนี้เขาปั้นอย่างเดียว เดี๋ยวก่อนต่อ
ถ้าส่งทีต้องไปส่งปศุสัตว์นะเป็นร้อยลูก
ของเป็นที่ ประมาณหลาย
งั้นดูเขาทำแล้วเหมือนง่ายนะให้ทำเองไม่ได้
ยากยากยาก
ทุกคนที่นี่รวยนะหล่นก็ไม่เก็บ
ยาก
มือกะทิ
ตำรวจจับ
ตกไม่เก็บ
จริงเหรอถ้าหล่นตำรวจ ยศซื้อไปใส่เงินสักใบสองใบไหม
ฝังดินใส่เงิน
ไม่ได้กลัวกินแล้วราชบุรีนี่ดี
ดินที่อื่นก็ทำไม่ได้นะ
ใช่เพราะมันเป็นแล้วแต่จังหวัดของมัน
เนื้อดินไม่เหมือนกัน
ไม่งั้นเขาจะขึ้นชื่อนะองค์ราชบุรี
ใช่ใช่
ตอนแรกผมคิดว่ายังต้องผสมส่วนอื่นเข้าไปด้วย
ใหญ่มาก
ไม่ไงหรอ
ปีของพระอาจารย์นี่
แต่ก็สูงสิ
เราจำอาจารย์จำเราไม่ได้นะเพราะว่าโหสอนมากี่คนคิดรู้ว่าเรา
ไม่ได้
อาจารย์รุณีคนหนึ่ง
แต่รู้ดีหรือว่ารู้ดี
วารุณีวารุณี
ไอ้นั่นใช่ไหมไอ้แดงใช่ไหม ไอ้แดงตายเลยเสร็จเลยอันนี้พวก import ของไทยนะเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะ
อ๋อ
ทั้งหมดเลยเนี่ย
ยศคือภาษาอังกฤษ
เป็นแผนกหรือเปล่าครับหรือว่าครบวงจรตรงนี้
ลูกชาย
ไม่ต้องถึงยศหรอกแค่ลูกชายก็พอ
ครับ
อ๋อนี่
เนี่ยที่เมื่อกี้หมักนะหมักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไปเข้าเครื่องใหญ่ที่นู่น
ค่ะ
แล้วก็มากองไว้ตรงนี้แล้วก็ต้องมาเข้าเครื่องอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันละเอียด ก็ยุ่งยากนะที่เราทำ
ขุดไปลึกมากไหมคะดินอย่างนี้เราขึ้นมาขุดไปลึกมากนะไหมคะดินเนี่ย
อ๋อเราซื้อเข้ามา
อ๋อซื้อไปสำหรับ
ดินที่ไหนครับในราชบุรี
มีราชบุรีที่เดียวที่ทำได้นะ
ทำได้แถวไหนครับตรงนี้
แถวโพธารามก่อนถึงบ้านอาจารย์สุพงษ์อ่ะ
เฮ้ยเราไปขุดบ้านอาจารย์สุพงษ์ เนาะ อุ้ย
โอ้อันนี้
เขาเป็นมาแล้ว
เขาทำมาอยู่แล้ว
อย่างนี้มันก็ทำคล้ายๆกันหมด
อันนี้ต้องไปทำลายอุปกรณ์ต่อ
ต้องทำต้องเสร็จต้อง
แล้วทางเหนือที่แบบคุณพวกของนี่ลำพูนลำปางนี่
อ๋อนั่นถ้าลำปางนี่จะเป็นดินขาวเขียงไก่นะ
เป็นเซรามิก
ใช่ไอ้นั่นจะเผาแก๊ส LPG
อันนี้มันก็ยังเป็นนิ่มๆอยู่ใช่ไหมอาจารย์แล้วเราก็เอาไป เผา
อ๋ออันนี้ต้องผึ่งต้องติดลายก่อนนะติดลาย
กี่วันนะ
อ๋อติดลาย
เผาติด ลายแล้วไปเคลือบแบบนี้ นี่เคลือบแล้ว
อ๋อต้องไปเคลือบก่อนแล้วค่อยไปเผา
ใช่ใช่แล้วเราเผาแล้วมันก็จะออกเป็นเหลืองๆหน้าบ้านเมื่อกี้เรายืนถ่ายรูปกันนั่นแหละ
อ๋อค่ะ โหเขาเสมอเลยนะดูว่าเสมอเป๊ะเวอร์
อันนี้อ่างส่วนใหญ่ทำอะไรครับ
อันนี้ปลูกต้นไม้ทั่วๆไป
บัวอะไรเงี้ย
ก่อนมั้งสมศรี
ใช่ไหมต้องแบบไปปรุงแต่งใช่ไหมไม่ใช่ว่าดินอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปถึงขุดมาถึงก็ใช้ได้ผมว่าไม่น่าใช่
เออนั่นน่ะสิ
ตอนแรกว่าจะแวะไป
ต้องมีส่วนผสมของเขาแหละ
อ๋อ
ที่เจ้าแม่กวนอิม
นี่กี่โมงอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปแวะอยู่เดี๋ยวขากลับจะแวะตรงนี้ไอ้เขาต้องทัน
ที่จะเกาะ
อ๋อไปถูกข้าวร้อยละไอ้ร้อย
เดี๋ยวจะทานข้าว ต้องทำ
อ๋อแต่นี่ไปเจ้าแม่กวนอิมแล้วทันนะไปไหว้แล้วไปค้างคาวเลย
แต่ว่าจะกินข้าวก่อนทานข้าว
ไปกินกันที่ไหน
จะกินข้าว
อ๋อจะไปดูค้างคาวก่อนใช่ไหม
ไปกินนั่นแหละ ผมก็จะแวะออก6:30
อ๋อไปที่จะไปเจ้าแม่กวนอิม
เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าจะกินในเมืองแล้วก็ค่อยไปดู
จะบอกได้ถึงเที่ยงคืนแล้วแต่ต้น
อะไรไหนควร เอง สามที่อะ แตกแล้วเราซ่อมเนื้อปูนเนี่ยมันจะไปเชื่อม
แล้วก็ ป้ายอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อก็ได้แต่ว่าป้ายเยอะมันก็หนามันจะได้ไม่รั่วซ้ำไง ที่แผลมันเยอะไง
อ๋ออันนี้คือเรือผสมปูน
ใช่ใช่อันนี้มันแตกมากเลยแล้วก็ซ่อมแล้วเสร็จก็ดี
อืม
รั่ว
เนี่ยมันจะซึมถ้ามันรั่วอย่างนี้มันก็จะซึมอย่างนี้
ใช่ได้ไหม
ใช่อันนี้มันแตกเลยเนี่ยแต่ทีนี้ของ คนไม่รู้ว่ามันซึมข้างล่างหรือที่ไหนไงมัน
มันจะไม่ต้องใส่น้ำได้นะ
แล้วอย่างนี้ซ่อมได้ไหมครับอาจารย์
ได้โอ้โหสบายมากอันนี้เป็นแค่นี้เองข้างในใส่น้ำเป็นก้อนก้อนเลยนะ
อ๋อ
อ๋อเหมือน
อันเนี้ย
อืม
กลับมาอยู่ได้ 30ไม่มีวันหยุดปีหยุด2
ไม่มีวันหยุด
วันวันชีวิตกับวันกรรมกร
แต่เด็กสมัยต้องการแต่งตัวหล่อๆสวยๆอยู่ห้องแอร์
สงกรานต์ สงกรานต์
สงกรานต์ก็ไม่หยุด
ไม่หยุดอีก
เรา
อยู่2 วันนะ
หยุด2 วันปีหยุดเป็นเรื่องราวนะ2 วัน แต่ในนี้ไอ้ข้างนอกก็หยุดไม่ได้นะโรงแรมปั๊มแก๊สเนี่ยที่บ้านนะมันยิ่งไม่หยุดไม่ได้เลยนะ
ใช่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 ที่บ้าน อืม
แต่มันไม่เหนื่อยอย่างนี้ไง
อันมันเป็นบริการไงมันยังโอเคหน่อยมันคือมันไม่หนักนะมันไม่หนักเป็นกึ่งบริการ
ใช่
โรงแรมอะไรต้องการ
โอ้
ครับ
พอดีที่กำลังเปิดเนี่ยทูริสเคสเนี่ยกำลังเนี่ย
ของเราเองของแฟน
ของเราเนี่ยแหละของแฟนอะพอดีแฟนเขาเสียไง
ของเรา อ๋อ
โอเค
เพราะผมเข้ามาราชบุรีผมเคยมาอย่างเนี้ยผมนอนไปเส้นแกง ไปตรงโรงเนี้ยเลี้ยว
อ๋อ
ทีหลังเปลี่ยนมา
ไฟแดงเลี้ยวขวาก็ถึงแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์ลดให้20%
เวสแกงก็แพงนะ
ครับแต่เขาคิดผมที่990
ข้างบนมันจะเป็น
ตัดกำลังที่มือด้วยการใส่ข้าวเยอะ
จริง
เราไม่เอาข้าว ข้าวไว้ส่งออก
โอ้โห
ปีนี้
ลิ้นใหม่ไหม
ผลิตข้าวได้น้อยแน่ ทำมาได้หนเดียวมั้ง
ผมว่าพวกสุพรรณสุวรรณราชสุพรรณอยุธยานี่3 รอบอยู่แล้ว
ผ่านตรงนี้ศีรษะแล้วมันออกหนา ดูแล้วมันเหมือนอย่างกับที่ชาวไต้หวันเขามองแบบดุจพญามังกรออกจากภูเขาเลยไปเรื่อยมามองไง
เป็นสายเลย
วันนี้มันจะออกหนาสวยแล้วก็เหมือนมังกรจริงๆสวย แต่มันออกเร็วไปนิดนึง ผมนึกในใจไม่ได้อ๋อ ทุกวันเสาร์มันจะออกเร็วเน้นๆเอาแค่ตรงนี้ทุกวันเสาร์จ้ะ เพราะว่าวันเสาร์จะเปิดค่ำ ผมจะเปิดตั้งแต่ตี 4ตี 3เนี่ย ใช่แต่ก่อนเดี๋ยวนี้มันทำน้อยลงถ้าเป็นสมัยก่อนเมื่อประมาณ10 ปีให้หลังไปเนี่ย 4:30 5 โมงเย็นออกแล้ว 5:30ออกแล้วก็จะดูไปเหอะถึง 2-3 ทุ่มพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยยังหนาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนี่ยังเห็นอยู่เลยหนาแต่ปี 2 ปีนี้มัน อาจจะเป็นเพราะหนึ่งตายง่ายขยายพันธุ์ยากแล้วก็สองก็คืออาจจะเป็นเพราะว่า
เขาเคยทำกับเขา
กลัวอพยพ
มีประมาณกี่หลัก
แล้วอาจารย์แล้วเอาขี้ค้างคาวไปขายอ่ะ
จ้ะ ที่ต้องเป็นคน
เอาแล้วขายก็ขาย
ไม่ใส่เป็นปุ๋ยแล้วฮะ
ไม่ใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ยธรรมชาติที่ดีที่สุด
4 ถุง 100
ชุดละ 100อันนี้มาดูก่อนก็ได้จ้ะเกณฑ์เลยเอาถุงนั้นใส่ไปในย่าม มันจะเป็นตัวอะไรเงี้ยของมัน
ไซส์ อ๋อไซส์เท่านี้เหรอ
เวลามันจะตายมัน
เวลาตายนี่เขาก็
จะห้อย
ห้อย
อยู่ได้กี่ปี
เหมือนหลับไปเลย
อายุกี่ปี
อายุ10 ปี9 ปี10 ปี
อ๋อ
ค้างคาวหนูเนี่ย
นี่เขาเรียกว่า
ปากมันจะไม่เหมือนหนูปากมันจะย่นมันจะกินแมลงแต่ไอ้ค้างคาวที่กินผลไม้อะมันเป็นค้างคาวบัวชื่อค้างคาวบัวแต่ปากมันเหมือนหนูมันยาวๆตัวมันจะใหญ่กว่านี้
หน้ายาว
เกือบเท่านึงอะใหญ่กว่านี้ครึ่งแล้วก็ปากจะแหลมๆยาวๆแล้วเจาะมะพร้าวลูกเล็กๆตอนเด็กๆผมก็สงสัยว่าทำไมขั้วมันชอบหลุดหล่นลงมาที่ลูกเล็กๆใช่ไหมยังอ่อนๆอ๋อมันเจาะกินหัวขั้วเป็นรูแล้ว
ไอ้บอกพวกนี้มันก็ไป
พวกนี้
พวกนี้
ค้างคาวบัว ถ้าพันนี้กิน
มันต้องมี
เวลาโยมมาช้าๆนี่ผมเห็นใจผมอยากให้มาเร็วแต่บางทีอ่ะไอ้หน้าที่มันออก แล้วหมดเร็วเลยคือช่วงหน้าออกลูกแต่ว่าตรงนั้นมันแก้ได้ผมจะพาโยมเข้า ไปดูว่ามันหลับนอนยังไงแล้วกลับสวยชาวต่างชาติกลับชอบเพราะว่าไอ้อย่างนี้มาดูเมื่อไหร่ก็ได้เขาว่าแต่ตอนที่มันออกลูกนี่สิหาดูยากแล้วบางทีมันกำลังเบ่งเหมือนลูกแมวลูกหมาเบ่งอย่างเงี้ยแล้วลูกมันจะค่อยม้วนมาตรงหน้าท้องแล้วก็ดูดนมแม่แม่ก็จะเลีย
ประมาณเดือนไหน
หนังลูกให้แห้ง
แล้วเขาไม่ทำสารคดี
เดือนมีนา
เดือนมีนา
เดี๋ยวนี้ไม่รู้นะเห็นหรือเปล่าความเจริญมันขึ้น แล้วก็ตรงเนี้ยจะเตี้ยกว่านี้ช่วงตัวที่ถมดินเนี่ยสนามนี่ยังเตี้ยกว่านี้
ว่าเดี๋ยวว่าจะ